อืม อืม กากหมูกากหมู กระเทยแก่ ขี้อิจฉา เราดีอีกเวทีไม่เลิก หาว่า แอนนาเสือ ขายความจน เรื่องจริง เขาไม่ได้โกหกเลยเขาพูดความจริงเขาพูดเพื่อให้คนที่มีแรงบันดาลใจ จากความไม่เท่าเทียมก็สามารถมาสู่เป็นมิสยูนิเวิร์สไปคว้ามงสามได้ มึงจะไปอิจฉาเขาทำไม แอนนาเสือเขาทั้งฉลาดทั้งอัจฉริยะ ทั้งน่ารักพูดเก่งเป็นนางเอกละคร ช่องแปด เรียนก็เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ทำไม อิจฉาเขาเลยกระเทยแก่ ตอนนี้เห็นเขากระแสดีสิ ต้องรีบออกมาชิงพื้นที่สื่อ อืม มาว่าลูกสาวกู หาว่าขายความจนลูกสาวกูมีความสามารถ เดี๋ยวงานจะเข้า งานละครเข้า งานพิธีกรเข้า งานพรีเซนเตอร์เข้าพนังน่ารัก ได้ top ห้า ของจักรวาลแล้วมึงรู้เปล่าเขาเอาขึ้น top ห้าจักรวาลแล้ว อิจฉาแล้วสิมึง อีกระเทยแก่ เขาบอกกินเกี๊ยวน้ำก็กูซื้อมาสิบถุงอ่ะก็กินให้มันหมดอ่ะวันนี้หมดละ กระเทยแก่ ตามราวีเขาไม่เลิก เขาไม่ได้ตอแหลนี่เขาจนจริง พ่อเขาเก็บขยะจริงแม่เขาเก็บขยะจริง หาว่าเขาขายความจน รู้หรือเปล่า แอนนาเสือน่ะมันครองใจประชาชนทั้งประเทศเพราะนางฉลาดนางอัจฉริยะ นางอ้อนเก่งนางพูดจาฉาดฉานนางได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะมึงเป็นนางเอกช่องแปดโว้ย อิจฉาริษยา แอนนาเสือต้องคว้ามงสามมาให้ได้นะแอนนาเสือรู้ไหมลูกสาวฉัน ลูกสาวฉัน นางได้ใจประชาชนทั้งประเทศไม่มีใครบอกเลยว่านางไม่สมมง มีแต่คนเอ็นดูสรยุทธ์ยังขอกอดเลย ผู้ว่ายังขอชกอย่างนี้เลย มีแต่คนเมตตาเอ็นดู มึงอย่ามาแตะลูกสาวกูนะ อย่ามาแตะลูกสาวกู เขาพูดความจริงเขาไม่ได้ตอแหล แต่มึงจะให้เขามาตอแหลเหรอ ลูกสาวกูเก่งแอนนาเสือเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะมึง เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เป็นนางเอกช่องแปด มึงคิดดูสรยุทธสุทัศนจินดายังขอกอดอ่ะผู้ว่ายังขอชกอ่ะ มีแต่คนรักเมตตาเอ็นดูทั้งประเทศครองใจประชาชนทั้งประเทศโว้ย คนรักนางทั้งประเทศ ยิ่งดูยิ่งรักยิ่งดูยิ่งหลง มีแต่คน สงสารนางรักนาง ไม่มีเสียงติตำหนิจากใครเลยทั้งประเทศว่านางไม่สมมง และนางก็สัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่านางจะไปคว้ามงสามมาให้เป็นที่ชื่นใจของคนไทยทั้งประเทศ แค่นางเดินสายขอบคุณสื่อครูก็รู้ว่าเด็กคนเนี้ย ฉลาดอัจฉริยะ จริงใจ ไม่ตอแหลไม่จัดฉากไม่สร้างภาพ มีคนบอกว่าตัวแอนนาไม่พูดถึงยังไงอีดอกมึงไปตายอยู่ที่ไหนมึงไปดูคลิปในเพจกูกูโพสต์ตั้งแต่เมื่อเย็นแล้ว แอนนาเสือเขาพูดถึงบอกว่าถ้าคำคำถามแม่เนี่ยส่งให้นางไปสู่จักรวาลนางจะไปคว้ามงสามมาให้แม่เป็นของขวัญให้ฉัน นิโคลินก็พูดถึงฉันบอกขอบคุณที่ support แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ใครรู้ไหมว่าแปล support แปลว่าอะไร <laughs> นางชอบพูดภาษาอังกฤษแล้วกูก็ฟังไม่ออก แต่นางก็มีพูดไทยนะ แล้วก็ โอปอก็พูดถึงฉัน บอกขอบคุณแม่ที่เอ็นดูหนูและพี่ๆทั้งทั้งสี่ อายกันก็ยังพูดถึงฉันเลยบอกแม่มาหาพวกหนูได้นะจ๊ะ ขนาดนางโดนฉันบี้ ตอนรอบออดิชั่นฉันบี้นางจนนางไปไม่เป็นน่ะ ธีรพัฒน์บอกแอนนาแบ่งเงินให้ให้แม่กี่บาทไม่ได้แบ่งแต่กูรัก เด็กมันฉลาดมันสู้ มันฉลาดมันอัจฉริยะมันสู้กูชอบตรงนี้ เข้าใจยัง ชอบตรงที่นางสู้ support อ่ะอีเหี้ย อีอาเบลแย่อีดอกทองช้างเย็ดแปรอย่างมึงเนี่ยทำให้คนเขาแบบ เป็นศัตรูกันอีสารเดชเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงอีเหี้ย อืม support มีคนนี้แปลดี มีมี่บอกแปลว่าสนับสนุนคอยอยู่เคียงข้างกันเออเห็นไหม นิโคลีนอ่ะ ถ้านางพูดไทยอ่ะนางจะกินใจคนไทยทั้งประเทศไง แต่นางพูดภาษาอังกฤษกูฟังไม่ออกเนี่ยกูคนนึงอ่ะกูโง่ แล้วบอกเลย top ห้าชุดนี้เก่งทุกคน โอเปาอ่ะไม่เห็นเหรอนางเป็นสาวน้อยอัจฉริยะสาวน้อยมหัศจรรย์ นางเล่นกีตาร์ก็ได้นางร้องเพลงก็เพราะนางตีกลองชุดยังได้เลยโอเปานี้คือสาวน้อยมหัศจรรย์ เวลานางร้องเพลงนางเต้นน่ะสวยน่ารัก แม่ปุ้ยต้องจัดคอนเสิร์ตนะแม่ปุ้ย สร้างกระแส เด็กเพื่อไปประสานผู้ว่ากทมชัชชาติขอที่จัด แล้วแม่ปุ้ยก็เก็บค่าดู คนละร้อยพอหน้างานแล้วก็ดูออนไลน์เก็บเงิน แม่ปุ้ยจะได้เป็นร้อยล้านเลยเพราะว่าฉันบอกเลยว่าอายกันก็ร้องเพลงเพราะ อายกันร้องเพลงเพราะมากแม่ปุ้ยจัดเลย สร้างกระแสเลย ว่าเด็กของเรามีความสามารถนางงามของเรามีความสามารถ เรเน่ก็เก่งโพสท่าเก่ง นางฉันเห็นนางร้องเพลงนางร้องเพลงเก่งหน้านางเหมือนใหม่ดาวิกาเรเน่ เก่งทุกคน นิโคลีนอ่ะเวลานางเล่นน่ะนางน่ารัก นางน่ารักมากนางหัวเราะนางยิ้มอ่ะ แม่ปุ้ยต้องเชื่อฉันจัดคอนเสิร์ต ประสานผู้ว่ากทมขอที่จัด เก็บแค่คนละร้อยพอให้มันแบบกระหึ่มไปทั้งทั้งเมืองเลยให้คนแห่ไปเป็นล้านแม่ปุ้ย อืม ก็เธอแก่ แล้วแม่ปุ้ยต้องแสดงด้วยเพราะแม่ปุ้ยเก่งที่สุด แม่ปุ้ยไง แม่ปุ้ยไม่ต้องร้องเพลงแม่ปุ้ยขึ้นไปด่า บนเวทีโอ้ยรับรองเรตติ้งพุ่งกระโชด แค่อ่านคอมเมนต์เนี่ย แล้วด่าคนที่มันมาคอมเมนต์น่ะแม่ปุ้ย อืม รับรองคนไปเป็นล้าน แม่ปุ้ยไม่ต้องสนใจเงินกำไรสนใจกระแสก่อนพอเดี๋ยวกระแสมา ราคาออนไลน์ทั้งประเทศก็มาจ้าง ทั้งห้าคนน่ะหาเงินได้หมดรวยกันหมดองค์กรก็รวยแม่ปุ้ยก็รวย ที พี เอ็น จะได้กำไรเป็นพันล้าน เพราะป้าพอลล่าน่ะเขาชอบ นางงามที่สร้างกระแสเขาใช้ยาง แล้วอย่าลืมเอาลูกสาวขึ้นไปด้วยนะ ลูกสาวขึ้นเวทีไงแองจี้อะ ไปไลฟ์สด แม่ปุ้ยเชื่อฉันเสร็จแม่ปุ้ยมีของดูแล้วก็เอา Miss Universe Is You ขึ้นไปร่วมแจมแม่ปุ้ย ของดีอยู่ในมือเอาออกมา ไปของแม่ปุ้ยไปของ บอกแม่จะไปดูแฟชั่นนิวยอร์กไหมไม่ไปค่ะ ไม่มีคนดูแลธุรกิจจะเจ๊งค่ะไปหลายวัน แม่ปุ้ยอย่าไปดูแฟชั่นนิวยอร์กแม่ปุ้ยจัดคอนเสิร์ตก่อน ตอนนี้แม่ปุ้ยมีของเยอะปล่อยของเลยจ้า ไม่ต้องสนใจว่า ว่า จะกำไรหรือขาดทุนเอากระแสไว้ก่อน พอเราสร้างกระแสได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวสปอนเซอร์เข้ามารุมเองแม่ปุ้ยจะรวยเป็นพันล้านรู้หรือเปล่า แล้วแอนนาเสือน้องๆทุกคนก็ได้ตังค์รวยกัน ก่อนไปชิงมงสามมีเงินกันเป็นร้อยล้าน ไปเชียร์แอนนาเวทีโลกไม่เอากูไม่ไปกูไม่มีตังค์ เพราะกูเป็นห่วงธุรกิจกูไปหลายวันไม่ได้ เอาตอนนี้ก่อนเอาตอนนี้ตั้งหลายเดือนเอาตอนนี้ก่อนเอา ตอนนี้ก่อนเอาแอนนาเสือแอนนาเสือ คว้าเงินล้านก่อนก่อนไปเอามงสามแอนนาเสือคว้าเงินล้านก่อนลูก จะได้มีบ้านมีรถ แม่ค้าออนไลน์มาจ้างเรารีบรับเลยแม่ค้าออนไลน์เนี่ยรวย มีเงินกันเห็นไหมกรกนกสุวรรณบุตรมีเงินเป็นหมื่นล้านจากแม่ค้าออนไลน์อ่ะ กรกนกสุวรรณบุตร นี่ล่าสุด ตีชดาคนนี้เคยเป็นครูตอนนี้นางขายได้ ห้าเดือนห้าล้านกล่องต่อไปนางจะได้มีเงินเป็นร้อยล้านเลย อืม มิสยูนิเวิร์สที่จูเขาก็ตลก เอามาเล่นตลกบนเวที ร้องเพลงก็ให้อายกันร้องกับให้ ให้ ให้เนี่ยให้ โอปอร้อง นิโคลินเขาร้องเพลงได้นะ เลเน่ก็ร้องเพลงได้ แอนนาเสืออาจจะไม่ได้แต่ฝึกได้เพราะนางเป็นคนฉลาดมีความพยายาม ไอ้เต้มันพิมพ์ว่าอะไรวะเต้ายัง เขายังจ้างแม่อยู่ไหม เอ็ม ยู ที ไม่ได้จ้างแล้วจ้างอะไรหรอก อีกระเทยแก่อีเต้ มันมาฟาดลูกสาวกูแอนนาเสือมันบอกว่าขายความจน ขายความจน อย่างเงี้ยมันพูดอย่างเงี้ย กูก็เลยยุแม่ปุ้ยเลยว่าให้ ให้จัดคอนเสิร์ตแม่ปุ้ยต้องจัด ต้องจัดเดี๋ยวเร็วๆนี้ด้วย ตอนที่มันมีกระแสนี่แหละแม่ปุ้ย ติดต่อผู้ว่ากทมเลยโทรไปหาเขาวันนี้เลยบอกว่าขอสถานที่จัด เอาที่มันมีรถไฟฟ้าคนไปง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวถ้าดูคนละร้อยหน้างาน รับรองเลยคนแห่มา เป็นหมื่น เป็นล้านเลยไม่ใช่เป็นหมื่น แล้วแม่ปุ้ยก็ขึ้นเวทีแอนจี้ขึ้นเวทีอินดี้ขึ้นเวที เพราะว่าเดินสายขอบคุณสื่อพอแล้ว นอกจากช่องไหนเขาเชิญเราอะแล้วก็ไปไปไป เพื่อสร้างกระแสแต่เราก็ต้องทำของเราด้วยแม่ปุ้ย แล้วมิสยูนิเวิร์สก็จูเขามีของ เขาตลก คนดูเขาดูแล้วมีความสุข อ๋อมีคนเสนอมาบอกจัดหน้าศาลาว่าการลานคนเมืองเลย มันจุคนไม่ได้ล้านคนตรงนั้นน่ะ แล้วมันไม่มีรถไฟฟ้าเว้ย ต้องเอาที่มีรถไฟฟ้า ผ่านแต่ใจแม่นะสยามสแควร์มึง หรือไม่ก็สนามกีฬาสุพัชลาไสย สนามกีฬาสุพัชลาไสยไงมีรถไฟฟ้าติดกับมาบุญครอง เอาสนามกีฬาสุพัชลาไสยเลย เก็บคนละร้อยรับรองคนไปเป็นล้าน